มะลิซ้อนหรือมะลิกุหลาบ เพิ่นก็จะเป็นดอกซ้อนซ้อนงามงามจั่งซี้แหละพี่น้อง เอิ้นมะลิซ้อนเนาะ หรืออีกชื่อหนึ่งเพิ่นก็สิเอิ้นมะลิกุหลาบ เพราะว่าเพิ่นมีชั้นมีซ้อนคล้ายคล้ายดอกกุหลาบเนาะค่ะ อ่า มะลิซ้อนสำหรับ อ่า อยู่บ้านยายกายเนาะ ตัวส่วนตัวยายกายเองคิดว่าการตัดแต่งกิ่งไว้เนาะ หนึ่ง จะบ่รกเนาะค่ะ จะบ่รก จะบ่ไปตามใจของเพิ่นเนาะ เราสิให้เพิ่นไปตามใจของเราคือตัดแต่งกิ่งไว้ให้เพิ่นเป็นพุ่มเนาะ ความคิดของยายกายคือตัดแล้วเพิ่นออกยอดมาใหม่ ดอกของเพิ่นก็สิสมบูรณ์สวยงามเนาะค่ะ แล้วก็ดอกน่ะสิออกมาหลาย ดอกใหญ่ หอมเนาะค่ะ สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นนี่บ่แก่ง่ายเนาะค่ะ อยู่ได้โดนเนาะค่ะ อ่า อยู่ได้โดนเราแฮ่งตัดเพิ่นแฮ่งแตกเนาะค่ะ จะบ่ปล่อยให้เพิ่นน่ะแก่ตายไปเนาะค่ะ เราก็สิตัดแต่งกิ่งเพิ่นไว้เนาะ ส่วนตัวยายกายมักคักมักแน่พี่น้องเอ้ย ดอกมะลิซ้อนนี่ มื้อนี้เนาะหลังฝนหยุดฝนเซาแล้วเนาะ เพิ่นก็จะบาน รับกับน้ำฝนส่งกลิ่นหอม พี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่ อือ เป็นคนที่มักดอกไม้ มักทุกดอกไม้ แต่ว่าสิชื่นชอบหลายที่สุดก็สิมีกุหลาบกับมะลิซ้อนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นหอมนำ อือ หอมหลายเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดปลูกเด้อค่ะเด้อ แนะนำจ้า